พระพุทธรูปโบราณ ลี้ภัยสงคราม ในอัฟกานิสถานสู่พิพิธภัณฑ์กรุงคาบู ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2021 กลุ่มตอลิบันได้เข้ายึดกรุงคาบูล ซึ่งปัจจุบัน มีพระพุทธรูปโบราณจำนวนหนึ่งอยู่ในอัฟกานิสถานนะครับ จะมีสภาพเป็นเช่นไร ก็ยังไม่รู้นะครับ โดยหลายปีก่อนนั้นดูจะยังมีความหวังจากการค้นพบพระพุทธรูปโบราณที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ รายงานของ AFP เมื่อ 17 มีนาคม 2017 อัฟกานิสถานเตรียมจัดแสดงพระพุทธรูปโบราณที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และยังสามารถมองเห็นสีสันได้อย่างชัดเจนณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในกรุงคาบูล หลังถูกนำออกมาจากพื้นที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ และผ่านการบูรณะเรียบร้อยแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นดินตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 3 ถึง 5 นะครับ ทั้งนี้จากข้อมูลของนักโบราณคดีก่อนถูกค้นพบเมื่อปี 2012 ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัด โลกาห่างจากกรุงคาบูลไปทางตะวันออกเฉียงใต้เป็นระยะทาง 40 กิโลเมตร ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มตอลิบันนะครับ กองกำลังติดอาวุธหัวรุนแรงที่เคยทำลายพระพุทธรูปยืนแห่งบาบิยันมาก่อนหน้านี้นะครับ การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นได้หลังกลุ่มทุนจีน เข้าไปลงทุนทำเหมืองทองแดงขนาดใหญ่ในพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้พบกับกลุ่มวิหารโบราณบนพื้นที่กว้างขวางกว่า 4 ตารางกิโลเมตรนะครับ รูปปั้นนี้อยู่ในสภาพที่เกือบสมบูรณ์ตอนที่ถูกค้นพบ โดยยังมีพระเศียรอยู่ครบนะครับซึ่งถือว่าพบได้ยากมาก คุณเอมาโร คาโบนาร่า ช่างบูรณะวัตถุโบราณชาวอิตาเลียนกล่าวว่า มันถูกตั้งอยู่ ตรงกลางซุ้ม ซึ่งประดับประดาด้วยภาพเขียนดอกไม้ต่างๆณพื้นที่ศูนย์กลางขนาดใหญ่ ที่เคยใช้สำหรับการสวดภาวนา ช่างอิตาเลียนท่านนี้กล่าวว่าการย้ายออกมาจุดเดิมเป็นสิ่งที่ดีกว่า การย้ายออกมาจากจุดเดิมจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพื่อการอนุรักษ์ เนื่องจากพระพุทธรูปองค์นี้ทำจากดินเหนียว ความชื้นจากฝนอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ คุณคา โบนาร่ายังชื่นชมว่ารายละเอียดของพระพักตร์พระเกศาที่ม้วนเป็นพระเมาลี พระปรางสีชมพู และดวงพระเนตรสีน้ำเงิน ถือเป็นงานที่แสดงถึงเทคนิคอันล้ำลึกของช่างฝีมือในยุคโบราณของ ถิ่นที่กำเนิดของพระพุทธรูปแห่งนี้นะครับ และด้วยเหตุที่พระพุทธรูปโบราณโดยเฉพาะส่วนพระเศียร จะเป็นวัตถุโบราณ อันเป็นที่ต้องการสูงในตลาดมืดนะครับ พระพุทธรูปจำนวนมากในอัฟกานิสถานจึงดูในสภาพที่ไร้พระเศียร การทิ้งพระพุทธรูปโบราณในสภาพสมบูรณ์เช่นนี้ ไว้ในพื้นที่สาธารณะซึ่งเข้าถึงได้ง่ายเช่นนี้ จึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก